oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาพูดถึงน้องภูมิรองแชมป์ Golden Song ซีซั่น4กันบ้างดีกว่า
ครับ
น้องภูมิเนี่ยนะเขาไปร้องเพลงนะคะ กับละครฟ้าเพียงดิน แต่ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็เลยบอก อุ้ยเห็นน้องภูมิแค่นั้นเองอะอยากจะเห็น
โอ้
moment แบบเต็มๆ
ครับ
เราก็เลยจัดให้ค่ะ นี่เลยน้องภูมิมีมิวสิกวิดีโอเพลงแพ้เธอออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
เขามีการถ่ายทำกันแล้วก็ที่สำคัญพระนางนะคะ อย่างฟิล์มธนภัทรแล้วก็น้องปรางกัณรันเขาก็ไปถ่ายทำด้วย เพราะฉะนั้นจ้ะพอภูมิเนี่ยนะเจอพระนาง
ครับ
มาถ่าย MV เราอะแล้วมันเป็นเพลงแรกในชีวิตของเรา
เขิน ถูก
ตื่นเต้นดีใจทั้งหวานทั้งฟินขนาดไหนไปดูเลยจ้ะ
ไม่เคยแพ้ใคร แต่ทำไมฉันต้องแพ้เธอ กี่ครั้งกี่คนที่เจอใจฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้
ครับวันนี้ก็มาอยู่ในกองถ่าย MV เพลงแพ้เธอ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพิเศษเลย เพราะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีพี่ฟิล์มแล้วก็พี่ปรางมาเล่นด้วย ผมรับบทเป็นนักร้องในร้านคาเฟ่ที่เทวราชกับสาริกาเนี่ยมาทานด้วยกัน แล้วก็จะมีเต้นจุ๋งจิ๋งจูจีกันนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนพยานรักอะครับผม
มันงื้อ นึงนะครับ แม่ครับมีคนเข้ามาจูจีกันหน้าผมอะ
จริงๆ ผมตื่นเต้นมาก แต่ว่าผมก็ต้อง keep cool ครับผม เพราะว่าเราก็ต้องถ่ายทอดความโรแมนติกของเพลง ถ่ายทอดความโรแมนติกของเทวราชที่อยู่ในใจออกไป ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ฟิล์มกับพี่ปรางครับ
ถามตัวเองอยู่แทบทุกวัน เพราะอะไรฉันถึงเป็นแบบนั้นคำตอบหรือเพราะฉันรักเธอเขาแล้ว
เพลงเพราะมาก ครั้งแรกที่ผมฟังคือผมชอบมากจริง ผมรู้สึกว่าน้องภูมิถ่ายทอดเป็นเทวราชในเวอร์ชั่นคลั่งรักที่ไม่มีใครรู้อะใน mood MV ก็จะเป็นประมาณว่าแบบ คือเขาก็เดินของเขาไปอะเดินสวยๆ ตามภาษา
เดินตามทั้งเรื่องค่ะภูมิกับบีต้องทำหน้าว้าววอนขอดูหน้าว้าววอนหน่อยค่ะ
ต้องแค่สักที แต่วันนี้ฉันกลับยอมให้เธอทั้งใจ
ก็ฝากติดตาม MV เพลงแพ้เธอนะครับเวอร์ชันเต็มก็จะเป็นฟ้าเพียงดินในเวอร์ชัน soft และเทวราชในเวอร์ชันคลั่งรักนะครับ ยังไงก็ฝากความคลั่งรักของคุณเทวราชด้วยนะครับ
ไม่เคยแพ้ใคร แต่ทำไมฉันต้องแพ้เธอ กี่ครั้งกี่คนที่เจอใจฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้
ฟังแค่ท่อนเดียวก็เขินแล้วอะ
เอ้ยเขินขนาดเนี้ย
ดีอะ ไม่แล้วจะบอกเลยนะว่าเทวราชก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเห็นว่าเกรี้ยวกราดว่าดุใช่ไหมคะ
ฮะ
ตอนนี้คลั่งรักหนักมาก
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดูโมเมนต์คลั่งรักหนักๆของเทวราชกันต่อในมิวสิกวิดีโอเพลงแพ้เธอ บอกเลยว่าเปิดที่แรกที่วันบันเทิงในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเที่ยงครึ่งพรุ่งนี้รอดูพร้อมกันได้เลยจ้ะ
ใช่แล้วครับ